ารช่วยลูกเรือประมงเวียดนามกลางทะเลกันบ้างนะคะ โดยเรือ ต.112 ของทัพเรือภาคที่ 2 ค่ะ ฝ่าคลื่นลมแรงออกไปรับลูกเรือประมงเวียดนามที่ถูกคลื่นซัดจมกลางทะเล เดินทางหลบเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นภาพของเหตุการณ์ที่เรือ ต.112 เดินทางฝ่าคลื่นลมแรงออกไปรับลูกเรือประมงเวียดนาม จากเรือ ป.สีโพธิ์ทอง หลังเข้าช่วยเหลือลูกเรือดังกล่าวไว้ได้ ขณะเกาะถังน้ำแล้วก็ลอยคลออยู่ที่กลางทะเลอย่างที่เห็นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเนื่องจากและช่วงเย็นของวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ศรชลภาค 2 ได้รับการประสานจากเรือประมง ป.สีโพธิ์ทองว่า ขณะทำการประมงอยู่กลางทะเลเนี่ยได้ช่วยเหลือลูกเรือสัญชาติเวียดนามไว้ได้ 5 คน จึงขอรับการสนับสนุนเรือจากทัพเรือภาคที่ 2 เพื่อจะมารับแล้วก็หลบเข้าฝั่ง ทัพเรือภาคที่ 2 โดยพลเรือโทพิจิตร ศรีรุ่งเรือง ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ก็เลยสั่งการให้เรือ ต.112 พร้อมกับชุดปฏิบัติการพิเศษออกปฏิบัติการฝ่าคลื่นลมแรงสูงประมาณ 2-3 เมตร ออกไปรับลูกเรือประมงเวียดนามทั้ง 5 คนที่อยู่บนเรือ ป.สีโพธิ์ทอง แล้วก็พบว่า 3 ใน 5 คนมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
ด้วยสภาพของคลื่นลมกลางทะเลมีกำลังแรงมากนะคะ ก็เลยทำให้การช่วยเหลือนะเป็นไปด้วยความยากลำบาก เรือเนี่ยไม่สามารถเทียบลำกันได้นะคะ ก็เลยจำเป็นต้องให้ลูกเรือประมงเวียดนามเนี่ยสวมเสื้อชูชีพ แล้วก็คล้องห่วงยางร้อยเชือกให้เป็นกลุ่มเดียวกัน แล้วก็กระโดดจากเรือ ป.สีโพธิ์ทองลงมาที่ทะเล จากนั้นเจ้าหน้าที่บนเรือ ต.112 นะคะ ก็จะดึงเชือกลากมาขึ้นด้านข้างของเรือ พาเดินทางกลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยค่ะ โดยมีแพทย์จากโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลามาตรวจร่างกายแล้วก็คัดกรองโรค ซึ่งลูกเรือก็มีอาการไข้ หัวใจเต้นเร็ว ส่วนลูกเรือที่บาดเจ็บ 3 คนนะคะ ก็พบว่าติดเชื้อในกระแสเลือด แพทย์ก็ต้องให้การเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลประมาณ 2-3 วัน เพื่อให้ยาฆ่าเชื้อก่อน สอบสวนทราบค่ะว่าลูกเรือทั้งหมดเนี่ยเดินทางมาจากเมืองเกียนหยางประเทศเวียดนาม เป็นเรือตกหมึกนะคะ ขณะทำการประมงในเขตเวียดนามก็เกิดคลื่นลมแรงซัดเรืออับปางค่ะ ลูกเรือทั้ง 5 คนก็ต้องเกาะถังน้ำลอยคลอมากลางทะเลนานถึง 5 วันเลยค่ะ
โอ้
5 วันไม่รู้อยู่กันพรือ
ค่ะ
จนเข้าเขตน่านน้ำไทยก็เลยได้รับการช่วยเหลืออย่างที่บอกเลยค่ะ
โชคดีนะคะ ที่ได้รับการช่วยเหลือจากเรือประมงในพื้นที่แล้วก็ขอรับการสนับสนุนเรือจากทัพเรือภาคที่
ค่ะ
2 แล้วก็ฝ่าคลื่นลมแรงออกไปสูง 2-3 เมตรนะ
ค่ะ
เพื่อจะช่วยเหลือลูกเรือเข้ามาในพื้นที่ฝั่งอย่างปลอดภัย ต้องขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ พอหลบมาถึงฝั่งแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลา เขาก็มาตรวจสภาพร่างกาย แล้วก็ให้การช่วยเหลือคัดกรองโรค แล้วก็รักษาพยาบาล แล้วก็ดูแลอย่างปลอดภัยนะคะ ก็ต้องขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็ดีที่ไม่มีใครได้รับความสูญเสียทางชีวิตนะ ก็มีบาดเจ็บแล้วก็รักษาอย่างเต็มที่แล้วนะคะ